สวัสดีสบายดีจ้า เอฟ ซี ทุกท่าน สบายดียามมื้อเช้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน ได้เวลาน้องลุงเพิ่น ไข้แหน่แล้วเพิ่นสิไปโรงเรียนได้มื้อนี้ได้ ลูกสาวเขาสิไปโรงเรียนมื้อนี้ เชิญมา
สบายดี
นางน้อยก็ล้างถ้วยล้างบวงพี่น้อง เพิ่นลุกมาข้างหดเข่า ลูกสาวเขาก็เลยช่วย ช่วยเอื้อยเพิ่นนี่เด้ ช่วยเอื้อยเพิ่นน้องก็เผาเข่าแล้วน้องนะ น้องนะเผาเข่าอีกแล้ว น้องนะหิวแล้วเผาเข่านี่
ข่าวไป
เอาใส่ติ๊บน้อยน้ำลูกติ๊บน้อยอยู่ใส่เบิด ใส่ติ๊บน้อยน้ำ ไปใส่นั่นเจ้าสิใส่เบิดบ่บาดเดียวใส่ครึ่งนึงติ๊บใหญ่ฮะ
ไม่ใช่
อืม เก็บบัดนี้ลูก ทอดไข่ อืมเอื้อยทอดให้ก็ได้
ทอดเองบอก ทอดไหม
ทอดโลดทอดหลายๆโลด ทอดไข่ตำแตงยามมื้อเช้านี่
ทอดหลายๆเลยบ่
อืม ทอดสี่ห้าหน่วยหกหน่วยพุ่นละ เจ้าได้บ่กินซะบ่ซะเก็บแม่ลูก
ไข่เจียวหรือไข่ดาว
ไข่เจียวเด้อเอื้อยเฮ็ดดอก เอ้ยน้อยเฮ็ด อันนี้เด้หิวข้าวหรือยังหมาน้อยนี่ฮะ หิวข้าวแล้วบ่นี่ ฮะ หิวข้าวหรือยังนี่ฮะ
กินเบอร์
พี่สวยจังอาบน้ำเนาะ เผาเอื้อยอีกแล้วหิวอีกแล้วผุนเอาไปโต๊ะพุ่น หิวแล้วหิวแล้ว หิวแล้วมันตื่นมันมันหิวโลดอันนี้ถอดเสื้อให้พี่น้อง มื้อนี้ช่วงเช้า บ่อยากหนาวเด้อพี่น้องเด้ออยากอัน อ่าอยากฮ้อนเด้อมื้อนี้เด้อ
บ่ได้ทอดแห้ง
เฮ็ดหยังอีกลุงอะนะ
ทอดไข่อีก
เอา
น้อยๆ
โอ้ยเนาะ
บ่ทอดไปแล้วมันสิหลาย
น้องได้กินเคี่ยวเฮ็ดเคี่ยวเฮ็ดมัน
อันนี้ไปเคาะที่ถ้วยตัวเจ้านั่นเอง
หิวแล้วเบิ่งน้องหิวแล้วนี่ หิวข้าวบ่ลูกมามาป้อนนะ มาป้อนก่อนเนาะ โอ้ยหลายหิวข้าวอันนี้ เอาลูกอ่ะ ตื่นมาแล้วหิวโลดเนาะแม่ คนอิหยังอันนี้ตื่นมาแล้วหิวโลด ตื่นมาแล้วอยากโลด ตื่นมาแล้วอยากกินข้าวโลดบ่แม่
อีแม่สิสะอิวอ่ะ
เออไม่ใส่ละ
อ้าวมันเค็มอยู่แล้วแม่
แม่นบอก
อืม
อืม
แม่บ่ฮู้เลย
ลุงมันใส่บ่แห้ง
อืมแม่บ่จัก
ใส่ไปจองมันยังบ่
มึงเจ้าบ่บอกแม่ มันก็จำให้น้องเอา เขานี่ เจ้าสาเนาะข่อยกินปลาชุมเจ้าได้แม่แม่ นี่ ข่อยต้องกินก่อนหมู่เบิด เจ้ากินน้ำลังข่อยโลด ข่อยบ่ไหวนี่ข่อยหิวนี่ท้องน้อยๆนี่ข่อยหิว
เอาทอดก่อน
อืม
อืม
เจ้าแล้วทอดก่อน ไปโรงเรียน
นางลุงมันสวยเด้อเจ้าเห็ดหันเห็ดหนีเด้อทานโรงเรียนเด้อ
เฮ้ย
เพื่อเจ้าสิกินข้าวอีกก็แห้ง เจ้าหันเตื้อมลูกเอ้ย เอาถิ่มมาถวยลงมาใหม่ โคตรแหละ ถิ่มถ้วยน้ำเอื่อยมึง ทอดสิทอดถ้วยลงไปน้ำ เห็ดอะไรสิเห็ดอะไรนี่หืม เบิ่ง เอา เพื่ออะไรบอก อืม กินข้าว ไปหิวก็กินก่อนหมู ก็ต้องกินก่อนหมู หมูเพื่อนกินน้ำหลังโลด
อืมอืม อืม
กินก่อนเนาะเมฆเนาะ ทำใหญ่ๆโลด กินข้าวแล้วกินน้ำ บ่ต้องกินนมนะใหญ่แล้วเป็นบ่าวแล้ว ใหญ่เป็นบ่าวแล้ว บ่ต้องกินนมบ่ต้องใส่แพมเพิร์สใหญ่เป็นบ่าวแล้วเพิร์สก็บ่ต้องใส่นมก็บ่กิน กินข้าวนี่เนี่ยมันอิ่มท้องอิ่มใส่นี่ กินเข้าไป เป็นหนุ่มแล้วเนาะ
ข้ามปลาไหมข้ามปลา
ข่อยเป็นหนุ่มแล้วเด้อป้าลุงเด้อแม่เป็นหนุ่มแล้ว
เอ้ยเออ ไปกินข้าวจ้ะ
แม่เป็นหนุ่มแล้ว เมฆเป็นหนุ่มแล้วอ่าเมฆเป็นหนุ่มแล้ว เป็นหนุ่มแล้วก็เป็นเป็นหนุ่มเป็นหนุ่มแล้วก็เป็นเป็นหนุ่ม
ไป กินกับข้าวเจ้าก่อน
อืมข้าวเจ้าก็มีตักกินแน่ฮะข้าวเจ้านะหุงอยู่บ่มีคนกินได้
อืม
จะได้ลืมนะบ่ได้เห็นเขานะ กินอีกแล้ว แล้วก็ได้หายไก่อีกแล้ว
รับจานเคยได้จ้างเนี่ย
อ้าวก็ตักใส่จานต่างหากเลยลูก อืมบ่ได้กินง่ายดอกเจ้านี่หรอกไปอยู่นี่แหละ
อืม
อืม
อย่างนี้
จุ่ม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  จุ่มอู้มคืนนี่นอนม่วนอะดี
อืม
เนาะ
กินแต่บ่หูหัวแมบ
เอารับเราได้ค่ะเราหัวลงหมอนนะ
อืม
อืม มันมันดีตรงนี้แหละ
อย่านอนหลับซะดี
อ๋อ มือตาบ่ขึ้นด้วยนะ
คันมันคืนที่บ่พากันกินแก๊บแก๊บนั้นมันรับเลย
อืม
บ่ได้นั่งอันนั้นปานนั้นซะ
อันนั้น ช่างแต่ว่าปวดเหี่ยวนี่แล้วเที่ยวลุกเหี่ยว
อืมตอนนั้นล่ะคือการเฮาก็ได้
ลุกอยู่บ่
ลูกแล้ว คืนนี้บ่ทันได้นอนกระเทียงเงียมันง่ายแต่นอนตอนนั้นอยู่กัน
อืม เบื่อหารับแต่ได้ตัวยังนั่งเบิ่งหนังเสืออยู่ บ่ไหวแล้วเอ้ยเถอะตามหมอยลงหมอยลงเลย
อืม
อยากนอนแล้ว มันขักหมอมันนอนขักนี่นะ ใบอันเนี้ยเนาะ
อืม
ยามเขานอนนะ อ้าตคือว่าแบบนอนเจ็บนอนจมแบบนอนบ่ต้องพัน นอนขัก
ตอนนั้นเพิ่นว่าบัดกินไปแล้วมันก็บ่เป็นแหละอยากนอนนะเพิ่นว่าได้กินดุๆคือเก่า
อยากนอนคือเก่าแล้ว เนาะ
เออ
มันก็กินมากันหึงแหละ
มันได้ทาบเฮามันทับแล้วนั้น จะว่าง่ายนะมันขึ้นอยู่กับคน
อยากนอนเอื่อยเถอะ กินยำได้เลยอยากนอนแล้ว แต่ก็นั่งได้ <laughs> ยืดตาเอา
เออ
<laughs> ซื้อบักฮุงซื้อบักฮุงกระปุ่นมาตั้มอย่างเงี้ย
หนาว
สวย มื้อวันที่สิบเอ็ดได้เนาะ
อืม
อีแม่บ่อยู่ได้เนาะ อีแม่บ่ได้มาแล้วอีแม่
มันมาบ่มื้อนี้
เออบ่ได้มาแล้ว
ไปพุ่นบ่
เออ มาบ่ได้มา กินข้าวหลายๆนี่กินนมแล้ว กินข้าวเหนียวอยู่ท้องอยู่ใส่ อืม เสาเอ็ดแล้วเสาเอ็ดแล้วเสาสองเสาสามแล้วเสาสองเสาสามแล้วนี่ สองเศร้าสามสองเศร้าสามสองเศร้าสาม สองเศร้าสามสองเศร้าสาม หิวข่าวบักหลานี่เอ้ยตื่นมาสละวนโหลดยามเขาสวยเขานะ หมาเนี่ย หมาเนี่ยมันกินข้าวเก่ง เก่ง เก่ง ไม่ได้เก่งแต่กินข้าวนมก็จะกินเก่ง ป้าลุงเอ้ย เลี้ยงไว้บ่นี่นะเอาไปเลี้ยงนะมันกินเก่งโคตรแล้วนี่ เลี้ยงไว้บ่นี่ น้ำคายเลย เอาน้ำน้ำ ปวดแห้งคือค่ะแห้งคือค่ะ
อืม
อ้าว
เดี๋ยวจะเขาจัง เปียกมันเลยเขาอ่ะ
เออกินได้อยู่ลูกเป็นหยังดอกน้อยเดียว เอา อิ่มบ่บาดนี่หาน กินไปกินมาก็อิ่มนะแม่ โอ้อยากกินตัวนี้ อยากกินตัวนี้อยากกินตัวนี้ ไม่ยากเอื้อยอีกแล้วเอื้อยให้สิไปโรงเรียนนะ เอาเอากินลูก
ใช่ค่อย
โอ้ยจ่อยถ้าได้ลูกก่อย จะได้ยิบอีกแล้วฮะ จ่อยเธอเด้
บ่จ่อยในไหนถามกินหยังก็ฮือ บ่อยากข่อยบ่อยาก
ซื้อกุ้งซื้อหมึกซื้อหมูยังมา
มีแต่ข่อยบ่อยากอย่างเดียว
น้ำตู้เย็น
อยากนะเป็นหยังเด้
เอาก็อุกอ่างน้ำลูกก่อน เอาไปโผดซะบ่ เอามันชมมันหิวมันจ่อย เอากิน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  จักโมงแล้วเจ้าว่านี่เด้อจะกินเจ้าเบิ่งเวลานำเด้อ เออ บ่ทันโรงเรียนเด้ออาญาเด้อ มึงจะเข้าเฮียนหยังเมื่อวานนี่ เหตุการบ้านมันดีๆ ตั้งใจเฮียนไปเฮียนหนังสือนะ ให้ได้ที่หนึ่งมาโซ่แม่เลยนะจากบาทหนึ่ง เอาที่สองไป
เลยชื่อยังให้ข่อยว่าสิ บ่ลูก
โอ้นี่แหละ
ได้ชื่อยังให้ข่อยว่ามีคอยแลกเปลี่ยนไหมมันจะมี
ให้ได้ก่อน
มันจะมีมันมันจะมีแรงบันดาลใจค่ะว่า ต้องมีของแลกเปลี่ยนค่ะว่ะ
ให้รุดซิปลงมาไป เขาติดคออีก คนเออน้องคนไปลินพุ่นละเด้อพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ไปก่อนพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี สุขุสุขคนเข้ามารับชม